เรามาคุยกันในเรื่องของผู้ที่มีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้ตัวเองนะคะหรือที่เรียกกันทั่วไปว่าโรค SLE โรคพุ่มพวงนั่นเองนะคะลักษณะของคนที่เป็นโรคนี้นะคะหมายถึงคนที่ภูมิคุ้มกันหรือภูมิต้านทานนะคะทำลายตัวเองนะคะทั้งระบบภายในและภายนอกนะคะโดยทั่วไปนะคะจะมีลักษณะปวดข้อนะคะปวดตามข้อมือนะคะข้อเท้าตามข้อต่อต่างๆผมร่วงนะคะปวดหัวบ่อยๆตานะคะตาก็จะแห้ง ตาแดงนะคะมีผื่นขึ้นตามตัวนะคะบริเวณตามผิวหนังเนี่ยจะมีลักษณะเป็น รอยแดงๆหรือว่าเป็นวงๆนะคะคนที่เป็นหนักๆเลยเนี่ย ผิวตามตัวเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นตุ่มน้ำนะคะพองขึ้นตามตัวนะคะซึ่งโรค SLE เนี่ยมันจะเชื่อมโยงนะคะกับหลายๆโรคนะคะมันจะไปเชื่อมโยงกับคนที่มีปัญหาเรื่องของโรคไตนะคะไตเนี่ยมีหน้าที่กรองของเสียแต่ SLE เนี่ยภายในตัวเนี่ยค่อนข้างจะเป็นพิษเพราะว่าเขาอาจจะกินยาเยอะนะคะหรือว่าทายาเคมียาสเตียรอยด์เยอะเนี่ยมันก็จะมีผลนะคะทำให้เลือดเขาเป็นพิษแล้วก็ภูมิคุ้มกันในร่างกายเขาก็ยิ่งต่ำนะคะเกล็ดเลือดเนี่ยจะต่ำนะคะจะมีลักษณะที่ร่างกายเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะคะอ่อนเพลียบ่อยๆนะคะถ้าพูดง่ายๆเนี่ยเป็นภาษาทั่วไปเนี่ยคือคนที่มีลักษณะที่แบบน้ำเหลืองเสียนะคะตุ่มตามตัวเนี่ยก็จะขึ้นเยอะนะคะอีกโรคหนึ่งนะคะที่โรคภูมิแพ้ตัวเองนะคะหรือ SLE เนี่ยมักจะมีผลกระทบกับโรคนี้ด้วยนะคะหรือเชื่อมโยงกับโรคนี้ก็คือเรื่องของระบบประสาทหรือไขสันหลังนั่นเองนะคะส่วนใหญ่มักจะปวดตามตัวใช่ไหมคะก็จะมีพวกอาการชาตามตัวชาตามมือตามเท้าด้วยซึ่งจะเกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยงกับระบบประสาทนั่นเองนะคะก็จะมีผลพวงด้วยอาจจะมีปัญหาเรื่องของอัมพฤกษ์อัมพาตด้วยนะคะอีกโรคหนึ่งนะคะที่ SLE มันไปมีผลกระทบหรือเชื่อมโยงนั่นคือเรื่องของโรคปอดนะคะคนที่เป็น SLE อย่างที่บอกภูมิคุ้มกันในร่างกายมีปัญหานะคะทำให้เรื่องของปอดมีปัญหาด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งปอดเนี่ยมันมีหน้าที่ฟอกเลือดแล้วก็เรื่องของระบบหายใจด้วยนะคะพอปอดมีปัญหานะคะปอดเกิดการอักเสบปอดเกิดการติดเชื้อปุ๊บเนี่ย ทำให้ระบบภายในระบบการหายใจเนี่ยมีปัญหานะคะระบบหายใจมีปัญหาปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะตายเพราะหัวใจล้มเหลวด้วยนะคะสาเหตุอะไรนะคะสาเหตุไหนบ้างที่มันมีผลกระทบให้เกิด โรคนี้นะคะโรคพุ่มพวงหรือภูมิแพ้ตัวเองหรือ SLE เนี่ยยุ้ยก็จะสรุปออกมาได้ประมาณ4หัวข้อด้วยกันนะคะที่ยุ้ยเจอแล้วก็เห็นได้เยอะจากคนที่ป่วยนะคะข้อที่1คือเรื่องของระบบฮอร์โมนนะคะระบบความสมดุลหรือความผิดปกติภายในร่างกายเนี่ยหรือธาตุทั้ง4พูดง่ายๆว่าธาตุทั้ง4ภายในตัวเนี่ยเสียสมดุลไประบบฮอร์โมนระบบร่างกายเรามีปัญหาตั้งแต่หัวจดเท้านะคะเช่นคนที่แบบกินยาเยอะอย่างเงี้ยกินยาเยอะกินอาหารเสริมเยอะเกิดการตกค้างสะสมหมักหมมภายในตัวเนี่ยแล้วทำให้ภูมิต้านทานตัวของตัวเองเนี่ยมันต่ำอย่างเงี้ยสมมุติว่าเป็นอะไรนิดหน่อยก็กินยาเป็นอะไรนิดหน่อยก็กินยาร่างกายอ่ะเราไม่ตอบสนองหรือเกิดการต่อต้านเชื้อโรคโดยธรรมชาติแล้วเรากินยาทุกวันทุกวันทุกครั้งที่มันเป็นอย่างเงี้ยทำให้ภูมิต้านทานเราต่ำอยู่แล้วอันนี้ก็มีผลเช่นกันนะคะที่ทำให้เกิดโรค SLE ก็คือการกินยาเยอะเกินปริมาณร่างกายให้ร่างกายหายเองโดยธรรมชาติอย่างเงี้ยก็มีผลเช่นกันนะคะ2นะคะคนที่เป็น SLE เนี่ยอาจจะได้รับเชื้อโรคนะคะตามชั้นบรรยากาศต่างๆตามอากาศต่างๆนะคะอย่างเช่นพวกไข้หวัดต่างๆพวกไวรัสต่างๆเนี่ยทำให้พิษไข้นะคะพิษไข้สะสมไวรัสสะสมแล้วเกิดการคั่งค้างอยู่ในตัวนะคะพิษไวรัสพิษของไข้เนี่ยเวลา คนที่ป่วยไข้ป่วยอะไรต่างๆเนี่ย เวลาเราถ่ายพิษไม่ออกหรือขับออกไม่หมดเนี่ยมันจะเกิดการสะสมของพิษไข้พวกนี้เกิดขึ้นภายในตัวเกิดสะสมภายในกระดูกติดตามกระดูกต่างๆอยู่ภายในอวัยวะภายในตัวของเราเนี่ยตรงนี้ค่ะมันเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะที่ถ้าในแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาจะเรียกว่าการถ่ายพิษออกไม่หมดนะคะทำให้เกิดพิษสะสมตามข้อกระดูกตามส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยมันก็จะเกิดอาการที่แบบว่าเชื้อฝังอยู่ในกระแสเลือดภายในตัวของเราทำให้ภูมิคุ้มกันเราต่ำนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะข้อที่3นี่คือเป็นสาเหตุหลักเลยนะคะที่ทำให้เกิดสภาวะ SLE นะคะมันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของพันธุกรรมหรือกรรมพันธุ์อย่างเดียวนะคะ แต่มันเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของแต่ละคน นะคะคือสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวของคุณหรือการใช้ชีวิตที่ มันเป็นการสะสมพิษภายในตัวของคุณนะเช่นนะคะ เช่นชอบสูบบุหรี่มากถามว่าสูบบุหรี่ผิดไหมไม่ผิดนะคะแต่ว่าถ้าเราสูบในปริมาณที่มันเยอะเกินพอดีอย่างเงี้ยอย่างเช่นวันหนึ่งซองหนึ่งเนี่ยมันเยอะเกินก็มีผลต่อปอดอยู่แล้วอย่างที่บอกคือเรื่อง SLE มันก็มีผลต่อปอดอยู่แล้วทำให้ปอดคุณมีปัญหาอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะคะภูมิคุ้มกันในตัวคุณก็อ่อนหรือว่าต่ำอยู่แล้วนะคะหรือคนชอบดื่มเหล้าอย่างเงี้ยดื่มเบียร์เยอะเกินไปเนี่ยใช้ยาเคมีเยอะเกินไปนะคะหรือทาเล็บนะคะทำผมทำสีผมใส่เครื่องปรุงอาหารเยอะเกินไปหรือหนักเกินไปจริงๆของทุกอย่างที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย มันก็ทำได้อย่างถามว่าย้อมผมก็ย้อมได้ไหมแต่ถ้าบางคนเนี่ยย้อมเกินไงย้อมใช้ ยาทาเล็บทุกวันอะไรมันเกินพอดีเราก็ทำบ้างไม่ทำบ้างไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วภายในตัวของมนุษย์อ่ะมันมีภูมิคุ้มกันอยู่แล้วหรือมันมีกลไกการถ่ายพิษกลไกการถ่ายของเสียออกจากตัวแบบธรรมชาติอยู่แล้วนะคะมันเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันของตัวเองที่ถ่ายพิษหรือต่อต้านเชื้อโรคภายในตัวของเราอยู่แล้วถ้าร่างกายเราดีอ่ะนะคะพิษไม่สามารถอยู่ได้หรือเชื้อโรคต่างๆไม่สามารถอยู่ได้ร่างกายเราแข็งแรงอยู่แล้วอย่างเงี้ยแต่คนที่มันมีความเสี่ยงก็คือพฤติกรรมนะคะพฤติกรรมการก่อโรคพฤติกรรมการสะสมพิษภูมิคุ้มกันเราจะอ่อนแอไปเองอันนี้คือ3สาเหตุใหญ่ๆนะคะที่มันมีผลเสียหรือมีความเสี่ยงต่อการเป็น SLE หรือโรคพุ่มพวงหรือภูมิแพ้ตัวเองหรือภูมิตัวเองอ่อนแอนั่นเองนะคะต่อมาเราจะมาดูวิธีแนวทางการรักษานะคะยุ้ยจะแบ่งออกเป็น2ข้อนะคะในมุมมองของแพทย์แผนไทยด้วยแล้วก็การรักษาในแผนปัจจุบันด้วยนะคะตรงนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่ได้แอนตี้แผนปัจจุบันหรือว่าอะไรแต่ว่าจะชี้ให้เห็นเฉยๆนะคะเพราะว่ายุ้ยเป็นแพทย์แผนไทยแต่ว่ายุ้ยจะเห็นจากเคสทั่วไปที่เขาเคยผ่านการรักษามาแล้วจะมาอธิบายให้คุณฟังแต่คุณก็ต้องเปิดใจฟังนะคะไม่ได้แอนตี้ไม่ได้อะไรอย่างนี้อย่ามีอคตินะคะตรงนี้ก็เป็นข้อมูลที่เราพูดกันให้ฟังเฉยๆถ้าในแผนปัจจุบันแล้วในลักษณะอาการแบบนี้เนี่ยเขาจะใช้วิธีการรักษาแบบไหนบ้างนะคะข้อหนึ่งคือ ใช้ยานะคะในกรณี SLE หรือภูมิแพ้ตัวเองเนี่ยใช้ยานะคะยาประเภทไหน 1 ยาแก้แพ้นะคะยาแก้แพ้ถ้าผื่นตามตัวก็ใช้ยาแก้แพ้กินเข้าไปหรือยาทาตามผิวหนังนะคะอย่างยาสเตียรอยด์ต่างๆหรือยาแก้ยาแอสไพรินยาแก้ปวดตามข้อตามตัวต่างๆเนี่ยก็ใช้ยาถ้าในลักษณะที่ใช้แล้วหายก็คือหายแล้วภูมิคุ้มกันเราสามารถต่อต้านเชื้อโรคเชื้อไวรัสอะไรต่างๆเนี่ยมันก็หายเองตามธรรมชาตินะคะ ข้อที่2ถ้าคนที่เป็นหนักๆใช้ยาแก้คันยาแก้แพ้ยาสเตียรอยด์ในการกินในการทาไม่หายแล้วปุ๊บเนี่ย ต่อมานะคะก็จะมีลักษณะที่แรงขึ้นนะคะใช้ยาแรงขึ้นข้อที่2คือการฉีดยาสเตียรอยด์เข้าไปนะคะหรือทายากดภูมิเข้าไปหรือยาสเตียรอยด์เข้าไปนะคะถ้าในลักษณะการรักษาแบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ เป็นเคสที่หนักแล้วก็รุนแรงนะคะและต้องอยู่ภายใต้การดูแลของหมอแผนปัจจุบันอย่างใกล้ชิดเพราะว่าเป็นเคสที่รุนแรงนะคะ แต่ข้อเสียนะคะข้อเสียบอกตรงๆเลยว่ายาเคมีมันก็ต้องมีข้อเสียอยู่แล้วนะคะถ้าใช้ในปริมาณที่เยอะเกินไปทุกคนรู้นะคะพวกยาพวกนี้ยาสเตียรอยด์การฉีดเข้าไปหรือการทาเนี่ยมันจะมีพิษนะคะมีพิษตกค้างในระยะยาวต่อตับต่อไตนะคะแล้วทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายยิ่งอ่อนแอกว่าเดิมนะคะมีผลก็คือว่า สังเกตง่ายๆนะคะคนที่เป็น SLE เนี่ย เซลล์ภายในร่างกายเนี่ยจะอ่อนแอนะคะไม่แข็งแรงผมจะร่วงนะคะ ตับมีปัญหานะคะไตอักเสบไตล้มเหลวเป็นต้นนะคะถ้าใช้ในลักษณะของแผนปัจจุบันเนี่ยถ้าใครตอบสนองหายก็คือหายแต่ถ้าคนไม่ตอบสนองอ่ะมันจะหายแป๊บเดียวนะคะแล้วก็จะอาการก็จะแสดงขึ้นมาแล้วเป็นหนักกว่าเดิมเนี่ยคือร่างกายไม่ตอบสนองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าในมุมมองแพทย์แผนไทยเนี่ยจะมีวิธีการรักษายังไงพวกโรค SLE แผนไทยเนี่ยจะไม่มียาที่แรงหรือว่ากดภูมิแล้วใช้ปุ๊บหายปั๊บไม่มีนะคะแต่ว่ายุ้ยจะใช้วิธีการดูแลตัวเองนะคะโดยการปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตด้วยนะคะถ้าถามว่าของภู่หลานเนี่ยสามารถช่วยในเรื่องของ SLE ภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือภูมิคุ้มกันต่ำได้ไหมแน่นอนนะคะแน่นอนเพราะสูตรตัวนี้มันเป็นสูตรถ่ายพิษหมายความว่าถ้ากินภู่หลานเข้าไปแล้วเนี่ยมันมีหน้าที่ไปเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทำให้เลือดคุณสะอาดถ่ายพิษเลือดเสียของคุณออกเนี่ยเหมือนการฟอกเลือดนะคะทำให้เลือดคุณสะอาดขึ้นนะคะแต่ยุ้ยก็ต้องบอกตรงๆนะคะว่าคุณต้องทำใจนะคุณต้องทำใจและทำความเข้าใจว่า ของภู่หลานกินปุ๊บมันไม่ได้หายปั๊บเหมือนยาแบบแผนปัจจุบันที่มันแรงนะคะมันต้องใช้เวลายิ่งคนที่ผ่านการกินยาสเตียรอยด์การฉีดยาสเตียรอยด์มาค่อนข้างเยอะและเป็นเวลานานเนี่ยมันจะค่อนข้างใช้เวลานานมากกว่าปกตินะคะมันไม่ได้หายภาย1เดือน2เดือนนี่บอกตามตรงเลยไม่ได้หายภายใน 1-2 เดือนอย่างเคสที่หนักๆที่ยุ้ยเคยรับนะคะเขากินยาสเตียรอยด์มาตลอดอย่างเงี้ย แล้วเขาอยากเลิกเขาไม่อยากกินแล้วอย่างเงี้ย ถามว่า ติดตามดูเนี่ย1เดือน2เดือนไม่หายแต่มันมีอาการขับพิษเกิดขึ้นแล้วผิวผื่นขึ้นเต็มเลยเป็นวงออกมาอย่างเงี้ยแต่เขาทนไงเขาไปหายเดือนที่3เดือนที่4นะคะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่แค่กินแล้ว1เดือนจะต้องมาหวังว่าหายอันนี้ต้องบอกกันตรงๆเลยเพราะว่าไม่หายเลยนะคะแต่ถ้าคนที่เป็นน้อยนะคะเคสที่เป็นน้อยอย่างพวกสะเก็ดเงินพวกผิวหนังพวกน้ำเหลืองเสียต่างๆที่ไม่ได้ใช้ยากดภูมิแบบเป็นเฉยๆเป็นในลักษณะที่แบบน้อยๆเนี่ย มีเคสเยอะนะคะก็1เดือน2เดือนก็ดีขึ้นแล้วหายอย่างเงี้ยก็มีนะคะแต่อันนี้พูดในกรณีที่เคสหนักๆเดี๋ยวจะเอารีวิวให้ดูนะคะ การที่คนมาหันมาใช้สมุนไพรหรือแพทย์ทางเลือกแพทย์สมุนไพรเนี่ย คือเขาใช้ยาเคมีมันไม่ตอบสนองหรือมันไม่หายแล้วหรืออยากจะหยุดกินแล้วเพราะว่าเขารู้ตัวว่าเฮ้ยยิ่งกินแล้วแล้วรู้สึกว่าตัวเขาร้อนขึ้นผมเขาร่วงนะคะปากเขาแห้งปากเขาแตก จากผิวที่แบบดีๆเนี่ยกลายเป็นผิวแห้งผิวคล้ำผิวดำอย่างเงี้ย ตาเป็นวงสีดำอย่างเงี้ยเรื่องของไตมีปัญหาอย่างเงี้ยนะคะถ้าคนไหนที่อยู่ในขั้นแบบนี้คือขั้นวิกฤตนะคะใช้ยาเคมีไม่เอาไม่อยู่แล้วคือ step เดียว ที่ต้องใช้ในการรักษาก็คือการถ่ายพิษนะคะถ่ายพิษตั้งแต่หัวจดเท้าอย่างที่บอกของภู่หลานคือสูตรถ่ายพิษถ่ายของเสียทำให้เลือดคุณสะอาดตั้งแต่หัวจดเท้านะคะแก้ปัญหาให้ตรงจุดตรงโรคต้นตองการเกิดโรคทุกอย่างทุกชนิดนะคะให้เลือดมันดีทั้งตัวถ้าเลือดมันดีทั้งตัวแล้วปุ๊บอะการไหลเวียนเลือดมันก็จะดีนะคะผิวพรรณมันก็จะดีเองตามธรรมชาติภูมิคุ้มกันของร่างกายมันจะดีเองตามธรรมชาติอยู่แล้วนะคะเอาง่ายๆว่า ตรงนี้กินไปเพื่อปรับระบบภายในตัวนะคะปรับระบบร่างกายให้อยู่ในสภาวะที่มันสมดุลร้อนเย็นกดด่างเท่ากันแค่นั้นส่วนมากคนที่ป่วยเนี่ยภายในตัวเขามีเลือดเป็นกรดเลือดเป็นพิษนั่นเองนะคะเวลาเราแก้นะคะเราใช้สมุนไพรเนี่ยในการตัดพิษตัวนี้ออกนะคะกดชนกดนะคะได้ลบอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการแก้พิษภายในตัวนะคะซึ่งมันจะอยู่ในสูตรของภู่หลานอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็เป็นเคสรีวิวนะคะก็ ลูกค้านะคะ เคสแบบธรรมดานะคะเป็นเด็กก็ทานได้นะคะอันนี้ก็เป็นผื่นขึ้นบริเวณตัวอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่หายเป็นคล้ายๆน้ำเหลืองเสียนะคะก็ไม่หายก็กินของภู่หลานก็ประมาณเดือน2เดือนก็หายถ้าเคสไม่หนักก็หายแต่นี้ก็เดี๋ยวให้ดูนี่เคสหนึ่งค่ะนี่เคสหนักมากๆนะคะเคสหนัก 3-4 เดือนกว่าจะหายถ้าท้อเนี่ยก็คือไม่หายนะคะต้องอดทนนิดนึงเนี่ยกิน3เดือนดูช่วงแรกที่กินคุณเห็นการขับพิษไหมเนี่ยคือเขาพยายามกินอ่อนๆแล้วนะยุ้ยก็บอกว่าให้กินน้ำเยอะๆหน่อยนะคะแล้วก็ ไม่ต้องเร่งนะคะกินพอดีพอดีกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆมันจะคันด้วยแสบด้วยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกคุณทาสเตียรอยด์มาเยอะมันฝังอยู่ในตัวของคุณอ่ะมันตกค้างมันหมักหมมมันเข้าไปในกระแสเลือดเข้าไปในกระดูกของคุณน่ะนี่คือการถ่ายพิษออกมันเป็นเรื่องของปกติอยู่แล้วคุณต้องทำใจและยอมรับให้ได้ว่าคุณถ้าคุณเป็น SLE นะคะมันจะขับออกมาแบบนี้เป็นผื่นออกมานะคะเป็นน้ำหนองออกมาด้วยถ้าคุณไม่เข้าใจจุดนี้คุณก็ไม่หายเพราะว่าคุณภายในตัวมันไม่สามารถขับออกทางไหนได้แล้วนะคะมันออกทางฉี่ก็ขับไปออกทางอึก็ขับไปแต่ว่าคุณทาบนผิวอ่ะมันก็ต้องออกทางผิวนะคะอันนี้ต้องทำใจนะคะต้องเป็นแบบนี้เคสนี้นะคะเอาให้ดู ต่อไปนะคะต่อไปคือคำแนะนำสำหรับคนที่แบบเป็นโรคนี้นะคะควรเลี่ยงพฤติกรรมไหนบ้างที่มันเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคนี้นะคะ คนที่ส่วนมากอะภูมิคุ้มกันตัวเองบกพร่องหรือต่ำเนี่ยคือเลี่ยงการทำงานเยอะนะคะเลี่ยงการทำงานเยอะการทำงานหนักการพักผ่อนน้อยนะคะ ถ้าทำงานหนัก นะคะมันก็ภูมิแพ้ตัวเองมันก็ขึ้นอยู่แล้วบางคนนี่แบบขอบตาดำบางคนผิวเป็นผื่นอย่างเงี้ยนะคะเป็นจ้ำเป็นจ้ำ ไม่มีสาเหตุเพราะร่างกายตัวเองมันต้องการการพักฟื้นหรือการฟื้นฟูมันก็เลยแสดงออกมาให้คุณเห็นเป็นจุดเป็นจ้ำเป็นจ้ำเป็นผื่นไม่มีสาเหตุเนี่ยคือคุณเริ่มเป็นภูมิแพ้ตัวเองอย่างเงี้ยนะคะคุณต้องพักผ่อนนะคะ2การออกกำลังกายอย่าออกกำลังกายเยอะเกินเหตุนะคะอย่าออกกำลังกายเยอะเกินไปการออกกำลังกายที่พอดีพอเหมาะทำให้ร่างกายสมดุลดีแล้วถ่ายพิษดีแต่การออกกำลังกายที่เยอะหรือหนักเกินไปเกินพอดีปุ๊บอะมันเหมือนเราทำงานหนักนะคะทำงานหนักปุ๊บการวิ่งตลอดเวลาการวิ่งพอดีอ่ะโอเคทำให้เลือดสูบฉีดดีการวิ่งแบบมาราธอนเยอะเกินไปมันเหมือนการใช้ร่างกายเราหนักเกินไปใช้กล้ามเนื้อเราหนักเกินไปแบบเนี้ยมันแทนที่จะดีมันกลายเป็นไม่ดีนะคะถ้าฉะนั้น พอดีนะคะทุกอย่างอยู่ที่ความพอดีนะคะเรื่องของการนอนนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่าอดหลับอดนอนอันนี้สำคัญมากนะคะเลี่ยงการสูบบุหรี่นะคะเพราะว่าการสูบบุหรี่อย่างที่บอกมันเป็นตัวที่ทำร้ายปอดนะคะปอดกับโรค SLE พ่วงด้วยกันถ้าระบบทางเดินหายใจคุณมีปัญหาก็ทำให้คุณหายใจไม่ออกอย่างเงี้ยเดี๋ยวเป็นโรคหัวใจอีกอย่างเงี้ยพอเลือดหัวใจล้มเหลวคุณก็ตายได้อย่างเงี้ยมันก็พ่วงกันเหมือนกันนะคะก็อย่าสูบบุหรี่เยอะถ้าสูบถามว่าสูบได้ไหมสูบได้แต่น้อยๆนะคะอย่าติดนะคะอย่าเป็นเหยื่อหรือเป็นทาสนะคะให้ เอาชนะใจตัวเองนะคะใครอยากเลิกอันนี้ยุ้ยจะสนับสนุนนะคะทุกคนเนี่ยมันเลิกยากอยู่แล้วถ้ามันติดไปแล้วนะคะคุณก็ต้องค่อยๆนะคะเอาชนะใจตัวเองให้ได้นะคะ ข้อที่3นะคะเรื่องของคนที่อาจจะเป็นหรือยังไม่เป็นเนี่ยเรื่องของโรคผิวหนัง SLE มันจะออกตามผิวหนังนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณพยายามเลี่ยงแสงแดดหรือเลี่ยงในส่วนที่จะไปอยู่ในอุณหภูมิที่มันร้อนนะคะเพราะว่าความร้อนเนี่ยมันจะกระตุ้นนะคะทำให้เกิดโรค SLE หรือเกิดการอักเสบตรงผิวหนังนะคะก็ให้อยู่ในอากาศถ่ายเทปกตินะคะไม่อยู่ในแดดเกินไปอย่างเงี้ยนะคะต่อมานะคะเรื่องของอาหารเนี่ยควรจะเลี่ยงอาหารรสจัดนะคะจัดแบบไหนบ้างหวานจัดอย่ากินเยอะนะคะทำให้เลือดคุณร้อนไขมันนะคะมันจัดเนี่ยอย่ากินเยอะเพราะมันกระตุ้นให้ร่างกายคุณร้อนนะคะเค็มจัดเหมือนกันมีผลต่อไตเดี๋ยวไตคุณมีปัญหาไตในการถ่ายพิษมีปัญหากินได้ทุกอย่างแต่พยายามกินอ่อนๆนะคะกินอ่อนๆกินพอดีแล้วกินน้ำเยอะๆหน่อยนะคะเพราะว่าเลือดของคุณมันมีปัญหาต้องใช้น้ำในการถ่ายพิษแบบนี้นะคะน้ำเย็นเหมือนกันน้ำเย็นเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะถามว่ากินได้ไหมนานๆกินทีได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นไปได้อย่ากินน้ำเย็นเยอะเพราะว่าถ้าแพทย์แผนไทยเขาบอกว่าเรื่องของน้ำเย็นเนี่ยมันทำให้อุณหภูมิเราเสียสมดุลนะคะเรื่องของตับเนี่ยมันจะร้อนนะคะตับจะทำงานหนักเพราะว่าสมดุลของร่างกายสมดุลร้อนเย็นมันไม่เท่ากันนะคะ คนไหนที่แพ้พวกอาหารนะคะรู้ตัวว่าแพ้อาหารประเภทไหนนะคะอย่างเช่นแพ้กุ้งแพ้กลูเตนแพ้โปรตีนต่างๆแพ้ถั่วต่างๆเนี่ยแพ้ขนมปังแพ้เครื่องปรุงจัดเงี้ยของหมักดองกะปิน้ำปลาปลาร้าต่างๆหน่อไม้ดองต่างๆเนี่ยถ้ารู้ตัวเนี่ยอย่าไปเสี่ยงนะคะเพราะว่าตัวพวกนี้มันจะกระตุ้นนะคะเป็นตัวกระตุ้นแล้วทำให้ภูมิแพ้คุณกำเริบนะคะอย่างส่วนตัวของยุ้ยเองเนี่ยยุ้ยแพ้นมสดนะคะนมสดที่แบบนมโคแบบสดๆอย่างกิน ชานมไข่มุกชาอะไรอย่างเงี้ยต้องถามว่าคุณใส่นมสดให้ยุ้ยไหมถ้าเป็นนมสดยุ้ยจะไม่สั่งยุ้ยจะสั่งแต่นมกระป๋องนมข้นหวานอะไรอย่างเงี้ย กินได้แค่นี้พอเรารู้ตัวเราแพ้ตรงไหนเนี่ยให้เลี่ยงนะคะอย่างยุ้ยเองนะถ้าไปกินนมสดลักษณะแบบนั้นเนี่ย จะมีลักษณะที่ว่าผื่นขึ้นนะคะผื่นขึ้นแก้มแล้วก็คันบริเวณที่ตาเลยแล้วก็เป็นภูมิแพ้ออกมาเลยอย่างเงี้ยแสดงว่าเราแพ้ส่วนนี้นะคะพอเราแพ้ส่วนนี้เราก็ต้องเลี่ยงนะส่วนนี้นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของ SLE หรือภูมิแพ้ตัวเองนะคะยุ้ยก็อยากจะฝากให้ทุกคนลองไปศึกษาภู่หลานดูนะคะมันไม่ได้เป็นยารักษาโรคเฉพาะอันใดอันหนึ่งนะคะแต่มันช่วยได้ทั้งระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของคุณนะคะสรุปก็คือเป็นตัวถ่ายพิษทั้งระบบตั้งแต่หัวจดเท้านะคะมันเป็นอีก step หนึ่งอย่างของภู่หลานเนี่ยของยุ้ยเองเนี่ยเป็นสินค้าที่มันไม่ได้เป็นเหมือนอาหารเสริมทั่วไป แต่อาหารเสริมทั่วไปการกินเพื่อเสริมการกินเพื่อรักษานะคะแต่ของยุ้ยอ่ะมันจะเป็นมากกว่าการเสริมเข้าไปคือคนที่เสริมแล้วอ่ะแล้วไม่ตอบสนองกินยาแล้วไม่ตอบสนองกินอาหารเสริมแล้วไม่เห็นผลอย่างเงี้ยมันเป็นอีกขั้นหนึ่งของคนป่วยที่ไม่สามารถใช้อาหารเสริมได้แล้วอย่างเงี้ยคือต้องถ่ายพิษถ่ายเลือดเสียออกยุ้ยก็เลยทำสูตรตัวนี้ออกมาเพื่อไปแก้ไขปัญหา ของเสียหรือพิษตกค้างอยู่ในตัวนะคะแล้วถ่ายเทพิษออกทางปัสสาวะทางอุจจาระของเราในทุกๆวันในทุกๆวันที่คุณทานในทุกๆวันที่คุณดื่มเนี่ยเป็นการถ่ายพิษถ่ายของเสียแต่ถามว่าถ้าคุณหยุดทานแล้วมันโอกาสกลับมาได้ไหมถ้าร่างกายคุณเสียสมดุลคุณทำพฤติกรรมเดิมๆที่มันเสี่ยงต่อการก่อโรคโอกาสที่จะกลับมาเป็นก็มีนะคะยุ้ยไม่ได้บอกว่ามันหายขาดอย่างทุกวันเนี่ยยุ้ยกินมา4 กว่าปีเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องกินทุกวันเราหายจากโรคเราที่เราเป็นอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราก็กินบ้างนะ 2-3 วันกินทีนึงอาทิตย์นึงกิน2 ครั้งอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาทุกๆวันเรากินของอาหารอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นพิษอยู่แล้วนะคะหรืออากาศเลือดของเรามันมีปัญหาอยู่แล้วเราก็เหมือนกับว่ากินเพื่อปรับสมดุลปรับให้ระบบร่างกายเรายังคงที่อยู่คงเดิมแค่นั้นพอเราทำให้มันไม่ป่วยไปกว่าเดิมอย่างเงี้ยแบบนี้นะคะยุ้ยก็ใช้วิธีการดูแลรักษาตัวเองแบบนี้มากกว่านะคะโอเคสำหรับท่านไหนนะคะที่ต้องการจะศึกษารายละเอียดของภู่หลานเนี่ยยุ้ยก็แนะนำให้คุณไปศึกษาดูคลิปของยุ้ยทุกคลิปนะคะยุ้ยจะทำไว้เรื่อยๆนะคะไม่ได้มีแค่คลิปเดียวก็ประมาณ30กว่าคลิป 40-50 คลิปก็แล้วแต่ลองไปติดตามดูนะคะที่ ช่อง YouTube นะคะหมอยุ้ยภู่หลานนะคะ แล้วก็ติดตาม Facebook ส่วนตัวที่เฟซแก้มยุ้ยภู่หลานนะคะ ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะมีพวกรีวิวนะคะ การทานอยู่นะคะ แล้วก็เคสลูกค้าต่างๆที่มารีวิวให้นะคะ ว่าเป็นโรคไหนทานได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย กินแล้วเห็นผลยังไงบ้างโรคไหนกินได้โรคไหนกินแล้วดีขึ้นยังไงเงี้ยก็จะมีเคสลูกค้าที่เขาไปรีวิวให้นะคะ ย้ำดูคลิปนะคะภู่หลานนะคะของยุ้ยเป็นแบรนด์หรือยี่ห้อสินค้านะคะ มันไม่ใช่สมุนไพรทั่วไป หรือไม่ได้ใช่ชื่อสมุนไพรเดี่ยวทั่วไป ภู่หลานไม่ใช่เจียวกู้หลานนะคะ อย่าเข้าใจผิดแล้วคนคิดว่ามันคือตัวเดียวกันไม่ใช่ ภู่หลานมีเจียวกู้หลานเป็นส่วนประกอบ และมีสมุนไพรตัวอื่นๆ เป็นส่วนประกอบผสมเข้าไปด้วย ไม่ใช่เจียวกู้หลานตัวเดียวนะคะ นั่นหมายความว่าภู่หลานก็ไม่ใช่เจียวกู้หลานตัวเดียวนะคะ ภู่หลานคือสูตรที่มีสมุนไพรหลายหลายตัวผสมเข้าไปเป็นสูตรของยุ้ยเองนะคะ หรือชื่อแบรนด์นะคะ ไม่ใช่เจียวกู้หลานอย่าเข้าใจผิดนะคะ ภู่หลานสะกดพอสำเภาสระอู ไม้เอกหอหีบลอลิงสะอานอหนูตามนี้ กล่องตามนี้ กล่องสีขาวสีเขียวตามนี้ ราคากล่องละ 1,380 เท่านั้น แคปซูลนะคะ 1580 นะคะ แล้วก็โปรโมชั่นแพ็คคู่ 2850 ราคาเดียวแบบนี้เท่านั้นยุย้ำนะคะว่าไม่มีราคาต่ำกว่านี้นะคะ ถ้าต่ำกว่านี้หรือผิดปกติกว่านี้ ราคาหลักร้อย มีราคาโปรโมชั่น1แถม1ถือว่าไม่ใช่ของภู่หลานนะคะ ดูดีๆ packing สีนี้เท่านั้นนะคะ สะกดแบบนี้เท่านั้นก็คือของหมอยุ้ยภู่หลาน ลิขสิทธิ์ของหมอยุ้ยภู่หลาน บริษัทภู่หลานเท่านั้นนะคะ อย่างอื่นไม่มีนะคะ ถ้ามาถามยุ้ยว่าตรงนี้ใช่ของเราไหมชื่อตัวนี้มันคล้ายเหมือนมันไม่ใช่นะคะ กล่องแบบนี้เท่านั้นโอเค ให้เข้าใจตามนี้นะคะ อย่ากินผิดนะคะ อย่าเข้าใจผิดกินผิดชีวิตพังนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าสูตรเนี่ยที่แต่ละที่เนี่ยไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับความเชี่ยวชาญในการปรุงสูตรยา ไปเรียนมาหรือเปล่า มีใบอนุญาตเป็นแพทย์แผนไทยไหมเป็นอะไรไหมให้คุณดูจุดนี้ คุณอย่าเห็นแก่ของถูกนะ ซื้อของทั้งทีอย่า เอาให้กินนะ กินเพื่อสุขภาพกินให้มันเห็นผลดีกินที่มั่นใจอ่ะอย่าไปเสี่ยงถ้าไม่ใช่ packing แบบนี้ราคาแบบนี้ยุ้ยไม่การันตีนะคะ เพราะว่าถือว่าไม่ใช่ของยุ้ยนะคะ โอเคตามนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ โอเคมาค่ะ เวลาบริโภคสินค้าอะไรก็ตามอ่ะเอาความมั่นใจ เอาความแน่นอน เอาความชัดเจนดีกว่าขอเตือนนะจุดนี้นะคะ หลักการทำงานของภู่หลานมี 3 step แค่นั้น 1 คือถ่ายพิษถ่ายของเสียทั้งระบบร่างกายหัวจรดเท้านะคะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาณจุดไหนตัวเนี้ยมันจะไปทำความสะอาดหรือ clean ทั้งระบบร่างกาย ต้นตอของการเกิดโรคสาเหตุของการเจ็บป่วยเรื้อรังต่างๆ ให้ถูกถ่ายออก step ที่ 2 ก็คือว่าปรับระบบร่างกายทั้งหัวจดเท้า หมายถึงการปรับอุณหภูมิร่างกาย ให้อยู่ในสภาวะเป็นกลาง ให้อยู่ในระดับที่สมดุลพอเหมาะพอดีไม่ร้อนจนเกินไป ไม่เย็นจนเกินไป Step ที่ 3 step ที่ 3 ของภู่หลานก็คือฟื้นฟูเซลล์ในร่างกายทั้งภายนอกและเซลล์ภายในร่างกายให้แข็งแรงขึ้นมานั่นเอง ถ้าเซลล์ที่มันไม่ดี เซลล์ที่เสียอย่างเช่นพวกประจำเดือนเก่าพวกเนื้องอกพวกซีสต์ตกค้างอยู่ในมดลูกของคุณเนี่ยมันจะถูกถ่ายเทออกเลือดมันก็จะดีเพราะเลือดภายในตัวเราดีทั้งหัวจุดเท้าแล้วปุ๊บเนี่ยผิวมันก็จะดีเองนะคะ ผมก็จะแข็งแรงเล็บคุณก็จะแข็งแรงเนี่ยทุกอย่างมันจะดีออกมาเองตามธรรมชาติ ทุกปัญหาสุขภาพเรื้อรังสะสมภายในตัว มันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆวันที่คุณทานนะคะภู่หลานคือสินค้าในแบรนด์ของยุ้ยเองนะคะ มันจะเป็นลักษณะกล่องแบบนี้เท่านั้น คือกล่องสีขาวสีเขียวแบบนี้ แล้วก็มีใบไม้แบบนี้ มีโลโก้แบบนี้นะคะ กล่องแบบนี้ 1,380 ราคาเดียวเท่านั้น แคปซูล 1,580 แพ็คคู่ 2850 ราคาเดียวแบบนี้ยืนพื้น ไม่มีราคาอื่น ไม่มีเซ็ตทดลอง ไม่มีโปรโมชั่น 1 แถม 1 ไม่มีอะไรทั้งสิ้น ก็โปรดระวังของเลียนแบบนะคะ คุณต้องแยกแยะสินค้าให้ออก จำไว้ดีๆนะ ภู่หลานพอสำเภาสระอูไม้เอก หอหีบลอลิงสะอานอหนู ภู่หลานสะกดแบบนี้